ถกไม่เถียงกับประเด็นบุหรี่ไม่สูบแต่เป็นมะเร็งปอด เมื่อมะเร็งปอดทำให้คนตายเฉลี่ยวันละเกือบ ห้าสิบ คน เรื่องที่จะเล่าอยากให้ทุกคนฟังจริงๆ เป็นเรื่องเกี่ยวกับ หนึ่ง การดูแลสุขภาพ สอง แรงบันดาลใจในการใช้ชีวิตต่อมาฟังกันนะครับ มีเด็กผู้หญิงไปตรวจสุขภาพที่โรงพยาบาล ผลตรวจเอ็กซเรย์ปอดออกมาว่าเป็นมะเร็งปอดระยะที่ สี่ เด็กผู้หญิงคนนี้เรียกว่าได้แบงค์ไปเลย หรือเขาบอกว่าเหมือนคนอกหักใหม่ๆไปเลย ที่ผ่านมาเด็กผู้หญิงคนนี้ก็ใช้ชีวิตตามปกติ ถามว่ากินเหล้าไหมไม่ค่ะ สูบบุหรี่ไหมก็ตอบว่าไม่ และเขาบอกว่าคนในครอบครัวไม่มีใครเป็นมะเร็งเลยนะครับ น้องผู้หญิงเตรียมใจไว้แล้วว่ายังไงต้องให้คีโมแน่ๆ ดีที่มีคุณหมอให้ความรู้ว่ามะเร็งมีหลายชนิดนะ แต่ละแบบก็รักษาไม่เหมือนกัน ตั้งแต่มีการรักษาจนวันที่น้องเขามีการออกสื่อ ถกไม่เถียง The Discussion น้องได้บอกว่าไม่เคยมีการรักษาด้วยคีโมเลย แค่กินยาวันละหนึ่งเม็ดเท่านั้น คุณหมอได้บอกว่ามะเร็งปอดถือเป็นอันดับหนึ่งหรืออันดับสองที่ทำให้คนเสียชีวิต เรียกได้ว่าเป็นภัยเงียบที่ไม่ควรมองข้ามเลยนะครับ ต้องบอกว่ามีเปอร์เซ็นต์โอกาสรอดของมะเร็งแต่ละระยะต่างกัน ถ้าเกิดเป็นระยะที่ สี่ แล้วโอกาสรอดเกิน ห้า ปีมีเพียงแค่ สิบเปอร์เซ็นต์เท่านั้น เป็นสุขภาพที่ไม่ควรมองข้ามจริงๆ ชีวิตเรามีชีวิตเดียว ดูแลกันให้ดีนะครับ ถกไม่เถียงเรื่องนี้ ใครคิดยังไงบ้าง คอมเมนต์ แชร์ต่อได้เลยครับ